ไร่รุ่งเจริญผลค่ะ วันนี้นะคะจะพามาแนะนำอินทผลัมนะคะ ต้นนี้น่าจะเป็นต้นที่สามนะคะ ก็จะมีลักษณะเด่น นะคะ ก็คือจะลูกโตนะคะ ต้นนี้เป็นเนื้อเอ่อเป็นเพาะเมล็ดนะคะ กลายดีนะคะ รูปร่างลักษณะพิเศษก็คือลูกโตมากค่ะ คล้ายๆเม็ดจูนนะคะ ซึ่งเม็ดจูนเนี่ยค่ะเป็นพันธุ์ที่สามารถ ทานแบบสุกนะคะ แต่สำหรับต้นนี้ก็คือทานได้สองชนิดเลยค่ะ จะเป็นผลสดแบบนี้นะคะ หรือแบบนี้ก็ได้ค่ะ แบบนี้ค่ะ อันนี้คือผลที่สุกแล้วนะคะ หลายท่านอาจจะคิดว่ามันเน่านะคะ แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ อันนี้คือมันสุกแล้วนะคะ จะแกะข้างในให้ดูนะคะว่าสุกแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ มันเนื้อจะเป็นแบบนี้ค่ะ ทานแล้วหวานมากค่ะ หวานมากจริงๆนะคะ
อืม
อันนี้คือทานได้สองชนิดนะคะ ทานได้สองแบบสำหรับต้นนี้นะคะ ต้นนี้เนี่ยรูปร่างผลผลโตมากนะคะอ่าผลโตจริงๆนะคะ เราเราวัดขนาดนะคะ อันนี้นะคะ ยี่สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบแปดถึงสามสิบนะคะสำหรับในในในจันนะคะ ก็มีถึงสามสิบได้นะคะ แล้วก็ จุดเด่นก็คือหวานนะคะ แต่มีนิดนึงนะคะ นิดเดียวจริงๆก็คือเปลือกจะเปลือกจะหนานิดนึงนะคะ แต่ว่า ซื้อไปนะคะ รับรองนะคะ เนื้อเยอะนะคะ หวานนะคะ แล้วก็ทานได้แบบจุใจมากเลยนะคะ เพราะว่าเมล็ดน้อยเนื้อมันค่อนข้างเยอะนะคะ มาดูมาดูที่จันใกล้ๆเลยนะคะ นี่นะคะ อย่างที่บอกนะคะ ลูกโตมากนะคะ โตมากจริงๆ จากที่เราวัดนะคะ อันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ยี่สิบแปดนะคะ ยี่สิบแปดยังเต็มเลยค่ะ สามสิบยังเต็มอะค่ะ อันนี้คือไซส์จัมโบ้จริงๆนะคะ ต้นนี้เปิดให้จองแล้วนะคะ
เต็มแล้วค่ะ
แล้วก็จองเต็มแล้วนะคะ เราเราตั้งราคาปีนี้อยู่ที่ แปดร้อย บาทต่อกิโลกรัมนะคะ ส่งฟรีทั่วไทยนะคะ ก็ สัปดาห์นี้นะคะ น่าจะเป็นวันอาทิตย์เราจะทยอยจัดส่งนะคะ ก็สำหรับลูกค้าคิวต่อๆไปนะคะ ก็รออีกสักนิดนึงนะคะสำหรับวันอาทิตย์นี้จะส่งประมาณสี่จันนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราจะทยอยจัดส่งนะคะ เราจะมีต้นอื่นอีกค่อนข้างเยอะนะคะ สามารถติดตามเราได้ที่ไร่รุ่งเจริญผลนะคะ
สวัสดีค่ะ